สวัสดีครับผม ถ้าเกิดท่านผู้ชมได้ยินเสียงก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับ ก็เอาละวันนี้เราจะมาเล่นเกม Burger and Fresh นะครับ อ่า อันนี้ไม่ใช่ intro นะครับ อันนี้เป็นแค่บทพูดนำเฉยๆเฮ้ยนี่ฉันอยู่ที่ไหน แล้วว่าแต่ อ๋อ ลืมไปฉันไปซื้อเบอร์เกอร์แล้วก็เฟรนช์ฟรายนี่นาฉันว่าฉันต้องรีบกลับบ้านแล้วล่ะ ก่อนที่แม่จะดุฉัน เฮ้ย หุ่นอีกายังมีเหมือนเดิมเลยนะ ไม่เปลี่ยนแปลง เฮ้ยเสาไฟนี่ก็ส่องแสงสว่างตลอดเวลา ทั้งเช้าและก็มืด เอาละฉันควรที่จะรีบไปจากที่นี่ได้เร็วที่สุดแล้วเพื่อกลับบ้านไปหาแม่ ไม่งั้นฉันอาจจะต้องโดนดีตีตูดแน่ โอ้ไอ้หนุ่มน้อยจะทำอะไร อ๋อผมจะกลับบ้านครับ โอเค ขอให้ระมัดระวังให้ดีนะจ๊ะ ครับ เฮ้ย ไม่เห็นมีอะไรแปลกๆใหม่ๆเลยนะ ฮะ นั่นมันจักรยานนี่นะ ใครมาทำตกไว้แถวๆนี้เนี่ย ฉันว่าฉันต้องรีบไปจากที่นี่แล้วจริงๆนะ เฮ้ยเดินมา นั่นใครนะครับ มานี่สิจ๊ะ มาหาฉัน เขากำลังสื่ออะไรกันแน่เออเออหน้าจอเออภาพหน้า มันอีกแล้ว มันอยู่ในหัวของฉัน เฮ้ยฉันต้องรีบกลับบ้านไปหาแม่ให้เร็วที่สุด นี่มันเกิดเรื่องบ้าบออะไรกันแน่ ฉันรู้สึกปวดหัวในเมื่อกี้ และฉันก็มาตื่นที่นี่ที่เดิม ฮะ นั่นแปลเป็นใครอ่ะ มานี่สิจ๊ะ ไอ้หนูน้อย อ๋อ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  นั่นแก เป็นใคร ไม่ต้องห่วง ต้องรีบวิ่งไปแล้ว คุณคุณหุ่นไล่กาเขาขยับ ฮะ ฉันตัวสั่นไปหมดแล้ว ขนลุกก็ขนลุก นี่มันบ้าบออะไรกัน เขาไม่ตามฉันมาแล้ว ก็ถือว่าดีอะนะ ดีกว่าที่คิดเอาไว้ซะอีก เอาละเอาละต้องรีบกลับบ้านแล้ว คุณคุณลุงครับ โอ้ยดูเป็นไงบ้าง เขาพูดเหมือนเดิม ต้องรีบไปจากที่นี่จริงๆแล้วล่ะ ขนลุกสู้ไปหมดแล้วอะ เอาล่ะ มีอะไร ให้ทำ อีกไหมเนี่ย เฮ้ย มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะ เมื่อกี้ไม่เป็นอย่างนี้ แต่เธอเป็นใครอะ ตามฉันมา เธออีกแล้วเหรอเธอมาทำอะไรที่นี่ ฮะ ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าเมื่อกี้มันหลอนมากเลยนะ เออภาพป่วยอีกแล้ว ไม่มีทางที่ได้ยินอ๋อ ไม่มีทางที่จะกลับบ้านน้องแกไปซะว้าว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 เอาล่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะวิ่งให้เร็วที่สุด ไม่มีคนตามมาครับ รอบนี้ไม่มีใครตามมาเลยครับ เฮ้ย เหมือนเห็นภาพลางๆเหมือนมีคนตามมาแต่ก็น่าจะไม่ใช่นะ เฮ้ย โอ้ยยังอยู่เฮ้ยแต่ว่ามันขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆนะมันน่ากลัวยิ่งเรื่อยๆนะครับผม เอาล่ะตอนนี้เราก็ต้องรีบวิ่งไปนะคะเพราะว่าตอนนี้เราต้องรีบวิ่งหนีจากคำพูดที่น่าเกลียดน่ากลัวน่าเอาน่าอัปลักษณ์นะคะผมโอเค ตอนนี้ เราก็มาถึงแล้ว หวังว่าคุณลุงจะไม่เป็นไรนะ เออคุณลุงทำทำทำอะไรอ่ะ มันยังแย่มากๆแล้วคุณลุงต้องทำอย่างนั้นด้วยเหรอ มันไม่ใช่แล้วนี่มันมิติบ้าบออะไรกันเนี่ย ฉันจะอยู่ที่ไหนแล้วแล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงฉันจำตัวเองไม่ได้แล้ว เลือดที่มัน โอ้ย ภาพมัวไปหมดแล้วฉันไม่รู้แล้วว่าตอนนี้ฉันควรจะต้องทำยังไงเพื่อหลีกหนีออกจากอันตรายพวกนี้ ฉันควรที่จะต้องฮะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ ฮะ ฮะ ปกติไม่มีรถไฟนะ มาหาฉัน มาหาฉันสิ เข้ามาสิ ฉันจะจะไปหาแกแล้วนะ <laughs> มาดิ มาดิ ฮะเธอหายไปแล้ว ต้องรีบวิ่งไปแล้ว นั่นมัน หาอะไรนะ ต้องวิ่งวิ่งให้สุดเฮ้ยแก อย่าเข้ามานะ แต่เข้ามาแม้แต่นิดเดียวฉันจะไม่ยอมให้เฟรนช์ฟรายกับแกแน่ เฮ้ย ต้นไม้ก็ล้มเหรอเฮ้ยอย่าเข้ามา ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าเข้ามา เอาล่ะ ตอนนี้ฉันใกล้จะกลับบ้านแล้ว เอาล่ะอีกแค่นิดเดียวเฮ้ยแกออกไปห่างๆเลยนะ เฮ้ยรอดไปได้ โอเคโอเค เฮ้ยมันมันคานมาแล้ว หนีหนีให้สุดชีวิตเลย จะไม่มีทางกลับมาที่นี่อีกแล้ว ไม่ว่าอะไรก็ตามจะจะไม่ไปซื้อเบอร์เกอร์ร้านนี้อีกแล้ว เออ มันบ้าไปแล้วไอ้พวกนี้มันบ้าไปแล้ว ไอ้พวกนี้มันต้อง ติดสัญญาณสักอย่างไม่แน่ใจเพราะฉันก็ไม่ได้เรียนมาเหมือนกัน โอ้ภาพมัวภาพมัวอีกแล้วเออเออ แกไม่มีทางได้กลับบ้านอีกต่อไป คนคนหายไปหมดแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ ต้องรีบออกจากที่นี่เท่าที่ฉันคิดอะนะ ไม่จะไม่กลับมาที่นี่อีกต่อไป มันขนลุกซู่ต้องรีบกลับไปหาแม่ คงน่ากลัวแน่ได้เลย ทูโรรี่หรือว่าแบบว่าน่าจะเป็นแบบ มิติแห่งการย้อนกลับหรือว่าหมุน โอ้ โอ้โอ้โอ้ my god what is that หุ่นไล่กาหายไปแล้ว โอ้ยจะให้ขนลุกซู่ขนาดนั้นเลยเหรอครับผมขอโทษ ฉันต้องรีบหนีจากตรงที่นี่ให้เร็วที่สุดเดี๋ยวนี้ฉันทำได้แล้วล่ะ นั่นนั่นคุณลุง คุณลุงอ้า โอ้โหตกใจหมดเลย โอ้โหกรี๊ดแตกเลยเมื่อกี้ว่าแกดิโอ้ โอ้ไม่น่าปรับเสียงเกมไม่ดังเลยไม่ หัวใจจะวายแล้วนะ อย่าเข้ามา โอ้โหบ้าอะไรวะนั่น ไอเลยไม่กลัวแต่เมื่อกี้ตกใจจริง อันเมื่อกี้โคตรตกใจเลยอะแบบ หันไปดีๆปั๊บปัง โอ้ นี่มันเขาวงกตใช่ไหมเนี่ย ฉันติดอยู่ที่นี่มาหลายครั้งแล้ว ไม่มีทางได้กลับบ้านเลยงั้นเหรอไม่จริงต้องได้กลับบ้านในวันนี้ ฉันต้องรีบกลับไปหาแม่ให้เร็วที่สุด เฮ้ยนั่นมันอะไรอะ เสาไฟเหรอ พอย่างชั่วหน่อย หรือว่าเป็นไอ้พวกผีบ้านั่น เฮ้ยหนีหนีให้เร็วที่สุดฉันกลัวหมดแล้วฉันกลัวไปหมดแล้ว ตกใจบ้าอย่างนี้มันมันน่ากลัวจริงๆนะ ฉันไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยนะ เดี๋ยวฮะทำไม ด้านหลังสีม่วงน่ะ โอ้ไม่นะ นั่นมัน บ้าอะไรวะนั่นน่ะวิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่อย่างนั้นฉันจะต้องตาย เอาล่ะเขาห้าม ดินเหรอ โอ้ยบ้าเลยเนี่ย โอ้ยแผ่นดินแยกเหรอ ไม่จริงฉันต้องรีบวิ่งไม่ว่าอะไรก็ตาม ทำไมแผ่นดินมันแยกขนาดนี้เนี่ย นี่กะจะให้ฉันตายอย่างเลยเลยเหรอ บอดี้สิจ๊ะหนูน้อย บอกไม่ คุณลุงอะหลอกใช้ผมไม่ได้อีกแล้ว มานี่ แก จะหนีไปไหนไม่ได้ จะหนีอะจะหนีก็หนีได้ เออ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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วต้องรีบวิ่งออกจากที่นี่เส้นตรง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  มันมันไม่ตามมาแล้ว ดีนะไม่งั้นต้องได้ตกใจอีกแน่ เส้นทางปกติ บอกว่าฉันจะหนีรอดออกจากมิติวนลูปที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่ฉันทำได้ฮะ อีกแล้วเหรอ ฉันเป็นฉันอยากจะกลับบ้าน ฉันอยู่ที่นี่มาหลายวันแล้ว ไม่มีวันได้กลับไป เป็นไฟของฉันก็เต็มไปด้วยเลือดแล้ว ฉันอยู่ที่นี่ทำไมฉันมาที่นี่ทำไม ทำไมฉันต้องมาที่นี่เฮ้ยทำไมรอบนี้มันเป็นแบบเป็นเป็นแบบว่าเป็นสะพานอะเป็นที่เป็นแบบเป็นวงกล เฮ้ยแล้วรอบนี้เฮ้ย แปลกๆนะ คนไล่กามันกลับมาได้ด้วยเหรอแล้วก็มันตามผมด้วยรอบนี้ ขนลุก โอ้ ฮ่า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 เจ๊ครับมาทำอะไรที่นี่ครับเขาไม่ให้เดิน <laughs> เขาไม่ให้ขับจักรยานตอนนี้ผมก็ขับอยู่ไม่ใช่เหรอวะเนี่ย ฉันว่าฉันต้องรีบวิ่งออกจากที่นี่ ฉันวิ่งไม่ได้เพราะว่า ฉันมีเบอร์เกอร์สุดอร่อยอยู่ <laughs> แล้วมันเกี่ยวอะไรกับตอนนี้ ฉันต้องรีบหา ที่หลบภัยแล้วนะ วันนี้น่าจะต้องพักไว้เท่านี้แหละฉันน่าจะต้องกลับไป ไม่ได้อีกแล้ว ฮะ ว่าอะไรนะ นั่นแกเป็นเพี้ยนแล้วเหรอ มันกลับมาอีกแล้ว แน่นอนว่ามันมาแล้วนะครับผมอย่างนี้โอ้ มันตกใจมากเลยนะไอฉากเมื่อกี้ไอฉากรถอะผมไม่ได้เตรียมใจมาเลยเพราะผมไม่รู้มาก่อนไง ไม่รู้มาก่อนเลยอันนี้มา ห้ามขับด้วยจักรยานแล้วด้านหลังมันก็จะโผล่ไปให้ด้านหลังแหละ อุ้ย ไม่ใช่อย่างนี้เหรอมันตกใจ เฮ้ยจะต้องรีบออกไปแล้วไม่มีทางที่ฉันจะต้องกลับมา จะไม่มีทางที่ฉันจะต้องกลับมาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าไม่รู้ ฮะ ฮะ อะไรอะ มาดิ จะบอกว่าหนีไป กลับมา ให้ดูหน่อย